อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้เรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Countless World นั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชม
สวัสดีนะฮะ
อ่าใช่แล้วค่ะก็เราเนี่ยจะมาทำการเล่นในส่วนของไอ้เจ้าแบบนี้เพราะว่าเห็นว่ามันน่าสนใจมากเลยนะ ก็เลยลองมาเล่นดูเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะทำเปิดให้เล่นรวมได้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด หรือว่าวันพรุ่งนี้ของทางเราเนาะแล้วก็จะทำการปิดนั่นเอง ก็คือเราจะต้องรีบมาเล่นก่อนที่มันจะปิดนั่นเองนะคะ ก็เลยลองมาเล่นดู ถามว่าแบบนี้ Countless World เป็นแนวยังไงก็น่าจะเป็นแนว อืม อันนี้ขออนุญาตยังไม่ตัดสินนะ เพราะว่าอันนี้ก็คือลองมาเล่นครั้งแรกด้วยเช่นกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราดูซิหน้าเกมเนาะเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ มีกด play update แล้วก็เครดิตส่วนตรงนี้จะเป็นตรงที่บอกสถานะว่าเออใครเล่นอยู่ตอนนี้เนาะ โอเค กดเริ่มเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ โอเค ตอนนี้ก็ traveling เข้ามา to World of Inita เป็นที่เรียบร้อย พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็เข้ามาในเซิร์ฟหลัก โอเค ไหนดูซิ อืม downloading downloading เออ Stone Shaper Material อืม คุณสมบัติ Rarity Legendary อ่ะ Happy Halloween Candy Corn Freak Flags B Dagger อืม อันนี้เป็นยังไงเอ่ย Sun Talisman เหมือนน่าจะเป็นบอกในส่วนของระดับความสามารถหรือเปล่า มีแฮมแซนด์วิชด้วยนะคะ เป็นในส่วนของ Material หรือว่าวัสดุประมาณนี้ Savage Tests โอเค ตอนนี้คือกำลัง downloading อยู่นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเขาจะบอกข้อมูลว่า Poison Test มีอะไรบ้าง Material Classic Sword เป็นชื่อท่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ระดับความหายากเนี่ยมันอยู่ระดับเท่าไหร่นะ ประมาณนี้เลย โอเคจังหวะนี้ก็รอทาง map เนี่ย loading ให้เสร็จเนาะคุณผู้ชม อ่าโอเค downloading เสร็จแล้วฮะ โอ้โห ทำไมรู้สึกได้ถึงว่ามันอาจจะเป็นแนววันพีซเลยคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ โอเค ไหนลองดูซิ เปิดเพลงได้หรือเปล่า ขออนุญาตลองดู โอเค <laughs> ขออนุญาตเบาเสียงประมาณนี้เนาะ โอเค เรียบร้อยฮะ นอกนั้นก็อาจจะขอทำการเบาเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ละกัน ดีนะที่ระบบอ่าระบบในส่วนของแบบนี้เนี่ยสามารถเบาทรงเบาเสียงอะไรได้ เดี๋ยวดูดิ เอ่อ ตรงนี้มันจะบอกในส่วนของ username แล้วก็ level level เราเป็น level หนึ่ง ไหนดูซิ เอ่อ ตัว Z เป็นในส่วนของ character equipment accessory gear stat damage บวกหนึ่ง โอเค cosmetic border ไหนดูซิตัว L อันนี้มันจะเป็นการอัพ อ๋อ เป็นการอัพเนาะว่าเราจะอัพอะไรได้บ้างนั่นเอง skill point ตอนนี้เรายังมีศูนย์เนาะ โอเค เอ่อ bounce die hitting several damage tokens ไหนดูสิ Consecutively without touching the ground will grant a combo multiplier อันนี้มันจะบอกความสามารถนะคะ เป็นสไตล์ความสามารถของเรา ตัว C เป็นที่เก็บช่องกระเป๋า ส่วนอันนี้เหมือนจะเป็นช่องใส่อะไรสักอย่างหนึ่ง โอ ซี โอ ซี คลาวมงกุฎสามารถซื้อได้ Robux แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญเงินเนาะ อันนี้ซื้อไม่ได้ โอเคนะคะ ดูซิคุณผู้ชมมันเล่นยังไงวะ อืม ต้องขออนุญาตลองดูเนาะ ตอนนี้คือเรายังไม่มีอะไรนะคะ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เราจะมาเจอตอนแรก คุยคุยได้หรือเปล่า คุยได้ เอ็น พี ซี LeBron the real the one and only ความจริงหนึ่งเดียวแล้วก็เท่านั้นด้วย โอเคอะไรกันครับเนี่ย เราคุย quest ได้ที่ไหน ประตู portal Enitas Bay Teleport World of Inita location where it all begins ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นทุกอย่างเหรอ โอเค งั้นเราลอง teleport ไปดูไหม teleport กันเลย โอเค ตอนนี้มีระบบ crafting crafting อะไรได้ Please enter insert a crafting material to build resist เหมือนตรงนี้เนี่ยเหมือนเราจะต้องนำในส่วนของ materials มาทำการ craft นะ โอเค ขออนุญาตลองเอ่อออกตรงนี้ใช่ไหมคุยดูชึบกดตัว E ใช่ไหม Blacksmith นั่นเอง Hey Traveler need anything Hey นักเดินทางต้องการอะไรหรือเปล่า ไม่อ่าให้เราเนี่ยได้รับในส่วนของ speed boat back ได้หรือเปล่า กลับมาได้หรือเปล่า ฉันฉันสามารถ ship of the ship into port Can you explain to me how to craft อันนี้เหมือนจะอธิบายว่าทำยังไงถึงจะ craft ได้แล้วก็ทำยังไงถึงจะ smelt ได้ประมาณนี้นะ โอเค ระบบตัวนี้ยังงงๆอยู่นะคะคุณผู้ชมต้องขออนุญาตลองกดลบไปก่อน อืมไหนดูซิมันมีหลายร้านค้ามากเลยค่ะทั้ง equipment ตรงนี้ consumables อันนี้คือร้านค้า เอ็น พี ซี Cosmetic อันนี้จะเป็นระบบในส่วนของการแต่งตัวนะ Would you like to purchase some of my exclusive goods? โอเค Stay a while and purchase ให้เรายืนอยู่นี่สักพักแล้วก็เลือกได้เลยนะ โอเค อ๋อ ตรงนี้คือจะต้องใช้มงกุฎในการซื้อใช่ไหม อันนี้มันจะเป็นอาวุธเนาะ อาวุธของเรา อืม โอเค โอเค เฮ้ย มันเหมือนคล้ายๆแบบอะไรสักอย่างนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของรูปแบบแต่เรียกไม่ถูกเหมือนกัน โอเค กดตัว E เหรอ อือฮึกดตรงนี้หรือเปล่า ตัวนี้ลบได้นะ โอเค A future stick เราสามารถ เดี๋ยวนะ ต้องขออนุญาตลองกดปุ่มมั่วๆ อยากรู้ว่าวิธีการหยิบอัญเชิญไอเทมคือต้องกดอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชม เอ่อ กดคลิกไม่ขึ้นแฮะ กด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 ทุกอัน กดทุกปุ่ม มันไม่ขึ้นแฮะคุณผู้ชม หรือว่าเราเนี่ยจะต้องไปตรงไหนสักแห่งหรือเปล่า โอเค พอเรามาโซนไหนเนี่ยเพลงก็จะเปลี่ยนเลยนะเดี๋ยวเมื่อกี้คือเพลงไม่ขึ้นเนาะ เฮ้ยบรรยากาศถือว่าใช้ได้นะเนี่ย มีผึ้งด้วยไหนดูดิ อ่า คือเราต้องเข้าใกล้ monster เนาะ ถึงจะแบบอันนี้ได้ เฮ้ยเฮ้ยนี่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 อ๋อ นี่นี่วันบองจุดจุดจุดเอ้ยขายไอ้นั่นเลย ไม่รู้ นี่นี่โอเค มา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 อุ้ยอุ้ยหลบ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 หลีก นี่นี่โดน damage ไปดีครับ ชุบชุบหลบดอยชุบชุบเออโอเค โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไหมเนี่ย เจ็บเจ็บเจ็บเรียบร้อยฮะ โอเคฮู้พอรู้แล้ววิธีการเล่นเล่นยังไงนะคะ โอเค ได้เลยมาอีกสักรอบหนึ่งจะเป็นอะไรไปครับผม หลบหลบหลีกหลบหลีกอะครับ นี่นี่เก็บไปหนึ่งบอส โอเค มา อีกสักรอบหนึ่งชึบ อืม หลบหลีก นี่มาตรงนี้สินะ หลบหลบหลบโดนไปอีกหนึ่งที อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเลือดเรายังถึกอยู่คุณผู้ชม หลบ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  อืม ชึบ โอเค โดนไปอีกหนึ่งที อยู่ตรงนั้นด้วย ฟึบ เรียบร้อยฮะ โอเค อุ้ย ถือว่าได้อยู่นะเนี่ย ไหนดูซิ It hurts เอามาอีกแล้วครับผม โอเค มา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 เดี๋ยวนะ ชึบ นี่เน่โดนไปหนึ่งที อุ้ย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 เลือดมารีให้นะคุณผู้ชม ไม่ต้องห่วง นี่นี่จุ๊กจุ๊กจุ๊กครับผม ได้อยู่ โอ้โอเค ชิงอึ๊บ โอเค หลบหลีกอยู่ อึ๊บ โอเค เรียบร้อยฮะ เหลืออีกครั้งหนึ่งฟึบ เรียบร้อย โอเค เราก็จะได้ material มาแล้วเราเนี่ยก็น่าจะสามารถไปนี่ได้ เฮ้ย มีปูให้เราโจมตีด้วย ไหนลองตีปูบ้างสิว่าจะโหดหรือเปล่า เฮ้ย โอเค โอ้อุ้ยเจ็บมาเนี่ย เจ็บมาเนี่ยคุณผู้ชม ไม่ธรรมดา โหโห ไอปูนี่อึ๊บโอ้โหเลือดแดงแล้วคุณผู้ชม แถมเลือดเยอะอีกต่างหาก โอ้ my god สวยแล้ว ตายแน่ ตายแน่ หลบหลีกเออโอเค เออเรียบร้อยฮะ ไอ้ปูนี่มันถึกใช่ใช่ย่อยเลยเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่แบบนี้ อันนี้เรือเราขึ้นได้หรือเปล่า น่าจะขึ้นไปได้นะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปตรงนั้นอีกสักรอบหนึ่งสิคุณผู้ชม ที่มันเป็นระบบ crafting นะ น่าจะเอาไอ้เจ้าไอเทมที่เราได้จาก monster เมื่อกี้เอาไป crafting ได้นั่นเอง โอเค ตอนนี้เรามีแค่ stinger นั่นเองนะ stinger โอเค เดี๋ยวดูสิ ถ้าจำไม่ผิดที่ crafting มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรือเปล่า โอเค อยู่นี่นี่เอง ไหนดูซิเราสามารถ craft อะไรได้บ้าง ไอเทม เหมือนจะยังไม่ได้สักอันเลยเหรอเนี่ย โห หรือว่าเราต้องทำการลากมา อ๋อ โอเค ต้องทำการลากมา อืม Please insert a crafting material to view receives.
โอเคค่ะคุณผู้ชม เหมือนจะยังทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ อืม เดี๋ยวนะ ตอนนี้มีหมวดอยู่ โอเคฮะ มันยังไม่มีอะไรนะคุณผู้ชม ไม่สามารถทำอะไรได้นะต้องคุยกับไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน Blacksmith ไหนดูซิ Can you explain to me how to craft? In order to even craft something in the first place, you will need to acquire the materials to make one instance of it. So for now, just go out and explore once. You will get a lot of resources. I will be able to figure out some recipes to use them for. โอเค อืม ก็คือเราก็ต้องหาในส่วนของ material มาถูกแหละคุณผู้ชม แต่ว่า material คือมันจะแตกต่างกันเนาะที่จะให้นั่นเอง เดี๋ยวดูซิมีอะไรให้เราทำบ้างเนี่ย equipment เดี๋ยวเราคุยกับทุกคนเลย Miss Sarah please buy my stuff โอเค ไหนดูซิขายอะไรบ้าง ขายอาวุธ โอเคแล้ว โอ้โห ค่าไอ้เจ้าผึ้งตัวต่อนั่นทีได้แค่ทีละ สี่จี นั่นเองมาเป็น Wi-Fi เลยนะ โอเค อาวุธแต่ละอย่างจะให้แตกต่างกันเนาะ จะไม่เหมือนกัน โอ้โห อย่างแพงเลย ซื้อได้ถ้าซื้อได้ก็คงจะซื้อได้แค่ Tribal Coat แล้วก็ Oak Wood อืม โอเค แล้วก็ไอ้เจ้าอันนี้ล่ะ Try out some of my fruits อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของน้ำยาเพื่อฮิวเลือดอะไรประมาณนี้ มีในส่วนของราคาประมาณนี้เลยเนาะ มี Health Potion แล้วก็ Mana Potion ให้ด้วย โอเค เดี๋ยวดูซิจำได้ว่าตรงกลาง set spawn อ๋อ set spawn ตรงนี้ได้ โอเค กดตัว E set spawn ตรงนี้ ไหนดูซิ เอ็น พี ซี Gary I just met truly escaped those wasps in the mines below Primrose Fields. Keep an eye out for those things and they sting. อืม โอเค โอเค นี่มีหีบ หีบได้ไหม ได้นี่ กด E ค้าง โอเค ได้ยี่สิบโกแล้ว โอ้ มีหีบให้เก็บกลางทางด้วยถือว่าโอเคนะ ตัว E อันนี้ต้องกดค้างไว้หรือเปล่า กดค้างไว้ โอเค มา เดี๋ยวดูซิตรงนี้มีอะไรให้เราสำรวจบ้าง ไม่ถามว่าแบบนี้ดีไหมก็ดีนะคะคุณผู้ชม ข้างบน ผลไม้ด้วยเหรอ ขึ้นยังไงอะ กด skill E เพื่อทำการเก็บเกี่ยว ดูดิ E ค้าง ผลไม้ฟรี โอเค ได้มาเป็นส้มเก็บได้อีกไหมไม่ได้ ได้แค่ครั้งเดียวเนาะ โอเค ได้อยู่ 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 ไหนดูซิ เราจะสำรวจไปการสำรวจ อันนี้คืออะไรอะ ป้องกันสามอืม Items is not activate ถ้าขายจะได้เงินห้าร้อยเอ่อ อยากสวมใส่ได้บ้างแฮะ Some light equipment เหรอ equipment equipment ใส่ตรงไหนได้บ้างเนี่ย ใส่ตรงนี้เปล่า อันนี้ส้ม ส้มน่าจะเอาไว้ตรงนี้เพื่อเป็นการ heal โอเค กดเลขสี่และเลขหนึ่ง เดี๋ยวเราเอ่อ active earth ย้ายช่องได้ โอเค ส่วนอันนี้มันจะต้องสงสัยตรงนี้แทน item is not a weapon item นี้มันไม่ใช่อ่าอาวุธนะคะ อืม อันนี้ไม่มั่นใจนะคะว่าไอ้เจ้าอันนี้มันใส่ตรงไหนเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร ถือว่าอันนี้อยู่ ส่วนเจ้าคนนี้ เอ็น พี ซี ที่นั่งกิน อันนี้อยู่ ปิกนิกอยู่ ชื่อซูซาน Hey, I need your help and trying to pick some flowers for my mom and I am afraid of getting attacked by bees. I can give you some of my freshly picked fruit. โอเค อันนี้เหมือนซูซานเขาจะบอกว่าฉันต้องการความช่วยเหลือนั่นเอง คือเขาเนี่ยจะต้องไปทำการเก็บดอกไม้ไปให้แม่นั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยกลัวนั่นเองที่จะโดนโจมตีโดยจากผึ้งนั่นเอง อันนี้คือผึ้งเหรอเนี่ยนึกว่าต่อ ฉันเนี่ยจะให้ในส่วนของผลไม้ที่สดชื่นมากเลย ผลไม้สดๆเลยนั่นเองนะ เพื่อเป็นการตอบแทนอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราช่วย โอ้ฮ่า wonderful เรียบร้อยฮะ Quest พร้อมซูซาน อือฮึ Defeat six more bees จัดไปเลย You cannot have more than one track quest โอเค มาคุณผู้ชม Quest คือให้ทำการโจมตีไอ้เจ้าผึ้งนี้หกตัว มาอีกแล้วมึงดี จะเป็นอะไรไปครับผม อืออืออือจุกจุกครับผมอยู่ไหนอืออือชึบชึบเออนี่นี่โดนไปหนึ่งทีเดดดดดดเออ โอเค โดนไปอีกหนึ่งซีจะเป็นอะไรไป จุกจุกจุกชึบอืม ไม่โดนครับผม ไม่โดนสักนัดเลยอ่าว้าไปแล้ว อืม ชึบ โอเค เรียบร้อยฮะ มา ตัวที่สองโหจังหวะนี้ก็ต้องฟาร์มกันยาวๆเลยฮะ เลือดไอ้เจ้าผึ้งมันมีห้าสิบนะ ชึบ ได้ข่าวว่า dash ไม่ใช่หรอ ได้ข่าวว่า dash อืออืออือโดนไปอีกหนึ่งที dash เก่งเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยโดนโดนโดนครับผม โดนแล้ว โดนแล้ว ชึบ อืม โอเค จูก่อน รอบสุดท้ายตายไปสิ เรียบร้อยฮะ โอเค โอ้โหจังหวะนี้ก็ต้องฟาร์มกันยาวๆเดี๋ยวขออนุญาตทำการตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จเลยละกันเนาะ โอเคผู้ชมรอบสุดท้ายหรือเปล่า ยังยังรอบสุดท้าย เร็ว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  quest สุดท้ายเร็วเรียบร้อยค่ะ โอเค quest complete ได้มาเป็นผลไม้ ผลส้มสามอันแล้วก็สติงเกอร์อีกสอง โอเค มีเงินอยู่ หกสิบห้า จี ถามว่าเงินหายากไหมก็ไม่ได้ยากนะคะ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิว map นี้คร่าวๆนั่นเองนะคะคุณผู้ชม อันที่จริงไอ้เจ้า map นี้นะหน้าปกมันก็คล้ายๆกับไอ้เจ้า map หนึ่งมากเลย แต่จำไม่ได้นะคะว่า map นั้นมันชื่ออะไรเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เล่นเนาะ แต่ว่ามันคล้ายๆกันอยู่นะคุณผู้ชมทางรูปพงรูปภาพอะไรอย่างงี้คุ้นๆมากเลย ใครจำได้ก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ โอ้โห คนพวกนี้คือเขาเล่นกันจนโหดกันมากเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเล่นแบบนี้เนี่ยก็จะทำการทิ้งลิงก์แบบไปที่ใต้คลิปเลยก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆเนาะ วันที่ สิบเอ็ด เนี่ยมันเขาบอกว่าจะทำการปิดก่อนนั่นเองนะคุณผู้ชมก็อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็น่าจะกลับมาเปิดให้เล่นนั่นเอง ถามว่าสนุกไหม สนุกนะคะ เออ ก็น่าสนใจมากเป็นแนวแบบใหม่ด้วยไหนดูซิ โอเค สามารถอัปเกรด damage ได้แล้ว โอเค อัพเน้น damage เยอะๆเนาะ โอเค ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็สามารถบอกข้อมูลนะคะว่าวิธีการเล่นไอจอนแบบนี้เนี่ยใส่ไอเทมตรงนี้ตรงนี้ ตรงโซนนี้ทำว่าทำอะไรได้อะไรประมาณนี้ก็สามารถบอกไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเราอ่านทุกคอมเมนต์เนาะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม